คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร 10 บน โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 ธันวาคม 63 16 ธันวาคม 63 นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ สถิติ 26 งวดนะครับ ล่าสุดมันหลุดใช่ไหม หลุดเป็นครั้งที่ 2 สักครู่นะครับ 26 เป็น 27 แป๊บนึงนะครับ เป็น 27 ลบ 2 โอเคนะครับ ดูมา 27 งวดกันแล้วนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 2 งวดเท่านั้น เพื่อนำมาไปเทียบ ไปดูวิธีการคำนวณกันนะครับ ครับ ในส่วนของวิธีการคำนวณครับ เข้าตั้งแต่ 16 ธันวาคม 63 ใช่ไหม เรามาดู 16 ธันวาคม 63 ครับ ออก 201 303 2 ตัวล่างออก 70 นะครับ หลักแสนบวกหมื่นบวกพันบวกร้อยบวกสิบบวกหน่วยของรางวัลที่ 1 ครับ บวกด้วย 2 ตัวล่างครับ บวกรวมกัน 2 บวก 0 บวก 1 บวกกัน ได้เท่ากับ 16 16 บวก 0 คงที่ครับ เป็น 16 ใส่ 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 1 คงที่เป็น 9 9 บวก 3 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 1 คงที่เป็น 3 3 บวก 7 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 ได้ 6 7 8 9 2 3 6 7 8 9 2 3 0 ครับ ตัวเลขใดมาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ เรามาดู เลข 2 ครับ มาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 7890341 7890341 ครับ เรามาดูนะ 7890341 นะครับ เลข 9 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หลักสิบบนครับ ขออภัย 17 มกราคม 64 คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 8901452 8901452 นะครับ เรามาดู 8901452 เลข 0 ครับ มาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 8901452 8901452 ครับ ลองดู 8901452 890 8921452 892 1 89 8901452 เลข 0 มาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 1234785 1234785 ครับ เรามาดู 1234785 เลข 3 ครับ มาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 2345896 2345896 ครับ เรามาดู 2345896 นะครับ เลข 2 มาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ จริงๆ มาครบเลยนะ 422 เนี่ย 422 จริงๆ มาครบเลยนะครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 5678129 5678129 ครับ เรามาดู 567 8 5678129 5678129 เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ 1 เมษายน 64 คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 7890341 7890 7890 7890341 เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ จริงๆ มาครบเลยนะครับ 787 นะครับ แต่เราโฟกัสที่หลักสิบบนนะครับ 16 เมษายน 64 แล้วครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 456 781 7018 4567018 ครับ เรามาดู 4567018 เลข 7 ครับมาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ 2 พฤษภาคม 64 2 พฤษภาคม 64 เนี่ยคำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 6789230 6789230 ครับ เรามาดู 6789230 นะครับ เรามาดูนะ 6789230 ครับ เลข 7 ครับมาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 4567018 4567018 ครับ เรามาดู 4567018 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบบนอีกแล้วครับ 1 มิถุนายน 64 ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบบนครับ 0123674 0123674 ครับ เรามาดู 0123674 ครับ เลข 6 ครับมาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ จริงๆ แถมมาหลักหน่วยด้วยนะ แต่โฟกัสที่หลักสิบบนครับ 16 มิถุนายน 64 ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 9012563 9012563 ครับ 9012563 ครับ เรามาดูนะ 9012563 เลข 1 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 5678129 5678129 ครับ เรามาดูนะครับ เลข 2 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ เลข 5 725 จริงๆ มาครบเลยนะครับ แต่โฟกัสที่หลักสิบบนคือเลข 2 16 กรกฎาคม 64 ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 78903 0341 อันนี้หลุดที่มันหลุดหนึ่งงวดนะครับ ที่ผมบอกนะครับ หลุด 16 กรกฎาคม ต่อมาครับ 1 สิงหาคมครับ คำนวณหลักสิบบนได้ 4567018 4567018 ครับ เรามาดู 4567018 นี่ครับ เลข 5 ครับ มาหลักสิบบนนะครับ จริงๆ มาครบเลยนะ 750 เนี่ยนะครับ แต่โฟกัสที่หลักสิบบน 16 สิงหาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 7890341 7890341 ครับ เรามาดู 789 7890341 ครับ เลข 7 ครับ มาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ เลข 4 แถมมาในหลักร้อยครับ 1 กันยายน 64 คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 7890341 เช่นกัน 7890341 ครับ เรามาดู เลข 3 ครับ มาตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ แถมมาในหลักร้อยครับ 16 กันยายน 64 16 กันยายน 64 ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 4567018 45670 4567018 นะครับ เรามาดู เลข 7 ครับ เข้าตำแหน่งของหลักสิบบนครับ 1 ตุลาคม 64 ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 0123674 0123674 ครับ เรามาดูนะ เลข 7 ครับ เข้าตำแหน่งของหลักสิบบนครับ จริงๆ มาครบเลยนะครับ 372 นะครับ 372 แต่เราโฟกัสที่หลักสิบบนคือเลข 7 ครับ 16 ตุลาคม 64 ครับ 16 ตุลาคม 64 เรามาดูนะ 16 ตุลาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 0123674 0123674 ครับ เรามาดู เลข 3 มาตำแหน่งของหลักสิบบนครับ ต่อมาครับ 1 พฤศจิกายน 64 1 พฤศจิกายน 64 ครับ คำนวณในส่วนของหลักสิบบนได้ 34509 3456907 3456907 เห็นไหมเนี่ยครับนะ 3456907 ใช่ปะเรามาดู เลข 16 พฤศจิกายนออก 761 2 ตัวล่าง 57 เลข 6 เลข 6 มาหลักสิบบนครับ จริงๆ แถมมาหลักร้อยด้วยนะครับ 16 พฤศจิกายน 64 ครับ เรามาดู 0 บวก 3 บวก 2 บวก 7 บวก 6 บวก 1 บวก 5 บวก 7 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ผลรวมเท่าไหร่ เอาผลรวมก่อน เอาไปรวมก่อน ฝึกคำนวณด้วยกันนะครับ ได้ 31 31 บวก 0 เป็น 31 ใส่ 1 1 บวก 1 คงที่เป็น 2 2 บวก 1 คงที่เป็น 3 3 บวก 1 คงที่เป็น 4 4 บวก 3 คงที่เป็น 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 7 เป็น 15 ใส่ 5 ได้ 1 2 3 4 7 8 5 1 2 3 4 7 8 5 ครับ ลำดับ 1 ธันวาคม 64 ครับ ออก 0 7 7 2 5 8 2 9 8 2 นะครับ เลข 5 ครับ มาตำแหน่งของหลัก 10 บนครับ จริงๆ มาครบเลยนะ 2 5 8 จริงๆ มาครบเลย แต่เราโฟกัสที่หลัก 10 บนคือเลข 5 1 ธันวาคม 64 ครับ เรามาดูนะครับ 0 บวก 7 บวก 2 บวก 7 บวก 2 บวก 5 บวก 8 บวก 8 บวก 2 บวกรวมกันได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่ครับ เป็นการทวนผมไปในตัวด้วยนะครับ เวลาคุณดู ได้ 39 39 บวก 0 คงที่เป็น 39 ใส่ 9 9 บวก 1 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 1 คงที่ได้ 1 1 บวก 1 คงที่ได้ 2 2 บวก 3 คงที่ได้ 5 5 บวก 1 คงที่ได้ 6 6 บวก 7 คงที่เป็น 13 ใส่ 3 ได้ 9012563 9012563 ครับ เรามาดู 16 ธันวาคม 64 ออก 693 235 2 ตารางออก 83 นะครับ เลขอะไรเอ่ย ก็มาดูตามนะ เลข 3 มาตำแหน่งของหลัก 10 ครับ จริงๆ มาครบเลยนะ 2 5 3 2 3 2 3 5 เห็นไหมครับ แต่ว่าโฟกัสที่หลัก 10 คือเลข 3 16 ธันวาคม 64 ครับ เรามาดู 6 บวก 3 บวก 9 บวก 2 บวก 3 บวก 5 บวก 8 บวก 3 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ ช่วยผมคำนวณด้วยนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ ของผมได้ 39 ของคุณได้เท่าไหร่ครับ เท่ากันไหม 39 ครับ 39 บวก สักครู่นะ เอาสีแป๊บนึง 39 บวก 0 คงที่ครับ เป็น 39 ใส่ 9 ครับ 9 บวก 1 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 1 คงที่ได้ 1 1 บวก 1 คงที่ได้ 2 2 บวก 3 คงที่เป็น 5 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 6 บวก 7 เป็น 13 ใส่ 3 อ่ะ ได้เลขชุดเดิมครับ 9012563 ครับ 16 ธันวาคม 64 คำนวณหลักสิบบนได้ 9012563 9012563 ครับ เรามาดูนะ 30 ธันวาคม 64 ออก 819 068 2ตัวล่างออก 36 ครับ หลักสิบบนที่เข้ามาก็คือเลข 6 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบบนแถมมาในหลักร้อยครับ นะครับ แต่โฟกัสที่หลักสิบนะครับ 30 ธันวาคม 64 819 068 2ตัวละ 36 ครับ 8บวก1บวก9บวก0บวก6บวก8บวก3บวก6ได้เท่าไหร่ครับ ช่วยผมคำนวณหน่อยครับ ได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ 41ไหมคำนวณด้วยนะครับ 41บวก0คงที่เป็น 41 นะครับ เรานำค่าหลังมาวางคือเลข 1 1บวก1คงที่เป็น 2 2บวก1คงที่เป็น 3 3บวก1คงที่เป็น 4 4บวก3คงที่เป็น 7 7บวก1คงที่เป็น 8 8บวก7คงที่เป็น 15ใส่5 17 มกราคม 65 ครับ ออก 880159 2ตัวละออก 92 นะครับ เลข 5 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 นะครับ เราโฟกัสที่หลัก 10 นะ ต่อมาครับ 17 มกราคม 65 ครับ 8บวก8บวก0บวก1บวก5บวก9บวก9แล้วก็บวก2กดเครื่องคิดเลขเลยครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ถนัดชาวเลขนะครับ ถ้าใครถนัดเครื่องคิดเลขกดเครื่องคิดเลขเลยนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 42ไหม 42บวก0ก็เป็น 42ใส่2 2บวก1คงที่เป็น 3 3บวก1คงที่เป็น 4 4บวก1คงที่เป็น 5 5บวก3คงที่เป็น 8 8บวก1คงที่เป็น 9 9บวก7คงที่เป็น 16ได้ 2 3 4 5 8 9 6 4 4 3 0 8 2ตัวละ 30 หลักสิบบนต้องอ้อไม่หลุดนี่ ขออภัยครับ ไม่หลุดนะครับ เป็นหลุดไหมเออหลักสิบบน โอเค ขออภัยครับ หลุด เพราะหลักสิบบนเป็นเลข0โอเค หลุดเป็นครั้งที่2 โอเค หลักสิบบนต้องเป็นเลข 0 โอเคนะครับ 1 กุมภาพันธ์ครับ เรามาดูต่อ 3 9 4 4 3 0 8 2ตัวล่าง 30 9 บวก 4 บวก 4 บวก 3 บวก 0 บวก 8 บวก 3 บวก 0 ได้เท่าไหร่ครับ ผลรวมได้เท่ากับ 31 ปะ 31 บวก 0 คงที่เป็น 31 ใส่ 1 1 บวก 1 คงที่เป็น 2 2 บวก 1 คงที่เป็น 3 3 บวก 1 คงที่เป็น 4 4 บวก 3 คงที่เป็น 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 7 เป็น 15 ใส่ 5 อ่ะ ได้หลักสิบบนครับ 1 2 3 4 7 8 5 เอาไปเทียบกันในส่วนของหลักสิบบนนะครับ แต่ละสูตร อันนี้เป็นสูตรของ 10 บนครับ 10 บน เข้าตั้งแต่ 16 ธันวาคม 63 กดติดตามประเทศตัวเลขเลย สถิติ 27 งวด มีสูตรเล็กน้อยอยู่ 2 งวดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แบ่งปันแก่เพื่อน อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ